Baby 내게 반해버린 내게 왜 이래 두렵다고 물러서지 말고 그냥 내게 맡겨봐라 어때 My lady. Butterfly 너를 만난 첫 순간 눈이 번쩍 머리 stop 벨이 딩동 울렸어. 난 말야 멋진 놈 착한 놈 그런 놈은 아니지만 나름대로 괜찮은 bad boy. 너는 마치 butterfly 너무 약해 빠졌어 너무 순해 빠졌어 널 곁에 둬야겠어. 더는 걱정 마 걱정 마 나만 믿어보면 되잖아. 네가 너무 맘에 들어 놓칠 수 없는 걸. Baby 내가 숨을 멈출 수 없 crazy 너무 예뻐 견딜 수 없 crazy.
สวัสดีนะครับผมอาทิตย์ขยันยิ่งนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในบรรยากาศของงานแคมป์ Clover Zeeds นะครับตอนกำเนิดเมล็ดพันธุ์ seed นั่นเองนะครับย้อนกลับไปเมื่อประมาณ ยี่สิบเจ็ด เดือนที่แล้วนะครับผมมางานแคมป์ครั้งแรกนะครับงานนั้นเป็นของกลุ่ม Together Camp นะครับผมก็ เป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะครับแล้วก็พาทีมงานไปอีก สาม คนรวมตัวผมเองนะครับมีคนเพียงแค่ สี่ คนแค่นั้นเองนะครับแต่จากวันนั้นจนถึงวันนี้นะครับ ทำให้ผมมีงานแคมป์ขนาดใหญ่ครั้งนี้ได้นะครับมีจำนวนคนถึง เจ็ดร้อยแปดสิบ คนเลยทีเดียวนะครับในงานงานนี้นะครับบรรยากาศในงานจะเป็นยังไงบ้างจะซี้ดจะจี๊ดแค่ไหนนะครับเดี๋ยวยังไงเพื่อนๆลองไปติดตามชมกันต่อได้เลยครับ
You butterfly 날이 가면 갈수록 못이 박혀 너란 걸 헤어날 수 없다는 걸. 나를 선택해 돌이키지 말고 선택해 말고 내게 빠진 바보 있나 날 책임져야 돼. 내가 숨을 멈출 수 없 crazy 너무 예뻐 견딜 수 없 crazy 너 아니면 필요 없다 crazy 나 왜 이래 난 착하디 착한 증후군이 거린 너를 이해 못하겠어. 넌 가끔씩 그런 고정 이미지를 탈피 일탈해봐 괜찮아. Break out, break out, break out, break out. Ding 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 dong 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 사실 난 불안해 어떻게 날 보는지 내게 호감을 갖고 있는지 안절부절할 수밖에 없어.
อยากนะฮะเชิญชวนนะครับนะฮะ พี่น้องนะครับชาวกลุ่ม Clover Zeeds ของเรานะครับ มางานแคมป์ซึ่งงานแคมป์มันให้อะไรได้ไหมครับหนึ่งเลยนะครับ คุณจะหาแรงบันดาลใจคุณเจอครับซึ่งสำคัญมากๆในการต่อยอดธุรกิจจะส่งผลให้ทุกคนนะที่อยู่ในบรรยากาศงานแคมป์เนี่ยนะครับประสบความสำเร็จในธุรกิจ M-Star ได้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ
สามอย่างเท่านั้นนะครับที่จะทำให้เราเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ได้นะครับ อันที่หนึ่งก็คือความรู้นะครับ อันที่สองก็คือประสบการณ์ แต่เชื่อไหมครับความรู้กับประสบการณ์นะครับ หลายๆคนอาจจะมีติดตัวมาไม่เท่ากันนะครับ อย่างที่สามนะครับที่เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เราประสบความสำเร็จเลยนะครับ ก็คือการใช้เครื่องมือหรือการใช้ระบบนะครับ งานแคมป์ครั้งนี้นะครับ สิ่งที่เพื่อนๆจะได้นะครับ ก็คือการที่จะทำให้เพื่อนๆนะครับ รู้จักวิธีการใช้เครื่องมือ แล้วก็ใช้ระบบในการสร้างธุรกิจ M-Star นะครับ อย่างถูกต้องแล้วก็ถูกวิธีนะครับ
เช่นผมนะครับผมเองนะครับได้มีโอกาสเข้ามาเรียนรู้ในงานแคมป์แบบนี้มาทั้งหมดแล้ว ห้า ครั้งด้วยกันนะครับก็ในครั้งที่หนึ่งเนี่ยผมพาตัวเองกับเพื่อนๆไปได้แค่ สอง คนเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ตลอดมานะครับตอนนี้แคมป์ครั้งที่ ห้า ของผมเนี่ยผมมีเพื่อนๆเข้ามาร่วมเรียนรู้ด้วยกันนะครับมากกว่า สี่ร้อย คนเลยทีเดียวนะครับประกอบกับรายได้ที่มันเพิ่มขึ้นนะครับในเดือนแรกผมเองนะครับทำธุรกิจ M-Star มีรายได้เพียงแค่ สองร้อยเจ็ดสิบแปด บาทนะครับแต่ผ่านมาตรงนี้ครับแคมป์ครั้งที่ ห้า ผมมีรายได้เกือบเกือบ ห้าแสน บาทต่อเดือนเลยทีเดียวนะครับก็อยากให้เพื่อนๆนะครับลองตัดสินใจเข้ามาเรียนรู้ใช้ระบบและเครื่องมือที่เรามีอยู่ในระบบ Clover Zeeds System เนี่ยนะครับก็เชื่อได้ว่านะครับวันนี้ผมประสบความสำเร็จได้ทุกท่านก็ประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกันครับแล้วพบกันที่แคมป์ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ
돌이킬 수 없는 걸
ว่าเจ็ดวันที่เหลือที่กลับไปยังไงก็ต้องเป็นแพลตินัมสตาร์แน่นอนขอต้อนรับ
แมวนะคะเป็นคนหนึ่งนะคะที่บอกได้เลยว่า มางานแคมป์นะคะ ครั้งแรกเนี่ยไม่ได้อยากมาเลยนะคะ แต่ว่าเกรงใจเพื่อนนะคะ ก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะลองมาดูสักครั้งหนึ่งนะคะ แต่เชื่อไหมคะว่าด้วยบรรยากาศของงานแคมป์นะคะ หลาย ๆ อย่างนะคะ งานเอ็มตานะคะ หลังจากที่เราได้สัมผัสแล้วเนี่ยมันไม่ได้ให้รายได้อย่างเดียว พูดจริง ๆ นะคะ เงินมันไม่ใช่ทุกสิ่ง แต่คำว่ามิตรภาพนะคะ ก็สำคัญสุด ๆ เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราตัดสินใจมางานที่ชื่อว่างานแคมป์นะคะ สิ่งที่เราได้รับนะคะ ความรู้นะคะ วิธีการนะคะ รวมถึงแรงบันดาลใจที่เราจะได้รับไปอย่างเต็มเปี่ยมนะคะ แต่ที่สำคัญที่สุดนะคะ เราจะได้มิตรภาพแล้วก็เพื่อนใหม่ ๆ กลับไปด้วยนะคะ ก็อยากจะเชิญเชิญทุกท่านนะคะ มางานแคมป์ดูสักครั้งนะคะ แล้วท่านจะรู้เลยว่างานดีๆ อย่างนี้นะคะ สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคนนะคะได้มากมายนะคะ วันนี้นะคะ ผู้หญิงตัวเล็ก ๆ คนนี้ทำได้นะคะ คุณก็ทำได้แน่นอนแล้วพบกันที่ความสำเร็จขอบคุณค่ะ